สวัสดีครับ
หล่อว่ะ
หล่อจัง ตื่นหรือยังครับ ไม่ตื่น
ครับ
ไม่ตื่นชัวร์
เป็นไงมั่ง
ง่วง
โอเคเปล่า โอเคเปล่า
ครับ
โอเคอยู่แล้ว
ครับ
พี่ว่าไม่นะ
โอเคเหรอ
หล่ออ่ะ
หล่อจังเลย
อ้าวคนนั้นหล่อกว่า
คนนั้นหล่อกว่าว่ะไปถ่ายแบงค์ดีกว่า นั่นนั่น นั่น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  คันนี้ไง
นี่ไง
หรือคันหรือคันคันนู้นก็ได้นะ
ไปคันนู้นก็ได้
พี่ว่า
ไปคันนี้ก็ได้ไม่ต้องมีคันนี้หรอก
เดี๋ยวนะขอถ่ายหน้าตรงๆนิดนึง
วันนี้เข้าธีมเลยอย่างหัวใจสีชมพูวันแม่ เฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าไอ้พูดผิดจะพูดสีฟ้าวันแม่
อ้าวสีฟ้าวันแม่เหรอ อ้าว
เข้าธีมเลยใช้ได้เลย
นึกว่าตั้งใจเลยเนี่ยหมอ
ต้องบอกสิตั้งใจเลยครับวันนี้แล้วแม่กลับตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้
กลับหรือเปล่าสรุป อ๋อพี่แบงค์เป็นคนขับมาเหรอ
ทำไมวันนี้หล่อจังอ่ะ
ครับ
จริง
หล่อทุกวันแหละ
โอ้ยหล่อมากอ่ะเนี่ยหัวเราะ หัวเราะดีใจ
กับ
บอสถ่ายกับพี่ผู้ไหมพี่ผู้ยังอาจจะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปลูก
เอาละครับ
เพราะว่าพี่ผู้งานไม่เสร็จ
เนาะ ปรับแสงยากมากหนึ่งสอง
เดือนนะครับ
สวัสดีวันแม่ไม่รู้ว่าวันนี้วันแม่ ใส่เสื้อสีฟ้าไม่รู้เลย
ใช่ อ่ะแล้วแบงค์ไปไหนอ่ะ
แล้วแล้ว
แบงค์เขินนะสิ ถ่ายหน้าตรงนิดนึง
อะไร
มันชอบ
รู้แล้วว่าไฟสีแดงมาจากกล้องพี่เล็กนั่นเอง
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วมันเป็นสีแดงล่ะ
ของเวทว่าเหมือนวัดแสงค่ะ
อ๋อ
ยังไม่มา
หล่ออ่ะ
อันนี้ต้องถ่ายคนละทีละ
ใช่ต้องรอคิวไงแต่พอ พอมันเป็นสีแดงหน้าที่
โตเนี่ย
เนี่ยมันก็เลยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรน้องก็ใส่แว่น <laughs> ไปปรับแสงเองนะคะ
พี่น้ำฝนเข้าไปใหม่
ไม่ต้องอะไรพี่พอละพอละ
เอ้าทำไมนี่นะเสร็จแล้วไปเข้าไปเลย เอาเหรอ
ไม่ถ่ายเลย
พี่นิดเอาไป
เนี่ยพี่พูดถ่ายให้
ให้ผมถ่าย
ขึ้นรถดีกว่า
หนึ่งสอง อีกรูปครับหนึ่งสอง
ต้องทำหลายอย่างหลายสิ่งจริง ขึ้นรถแล้วเหรอลูก ไปแล้วเหรอลูก บอสเดินทางดีนะคะ ไม่ได้ไปนะลูก
เอาเหรอ
เอ้าไม่รู้เหรอ วันนี้วันแม่ไปไม่ไป
ไปเหมือนกันลูก บอสพี่ฮูก็ไม่ได้ไป
อยากไปอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ไป
เฮ้ย
เอาเหรอ
ไปหมดแหละ
สรุปแล้วมาที่มาส่งหมดเลยใช่ไหม
ใช่